สวัสดีครับ พี่พรนะครับ เด็กวัด and The Temple Dog ครับ วันนี้เราจะพาไปดูสินค้าสวยๆนะครับ จากมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ สินค้าเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากการที่โครงการของมูลนิธิพัฒนาอาชีพนะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือนะครับ มีงานอยู่หลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ ก็เบื้องต้นนะครับจะมีงานพู่กันกระเบื้องระบายสี งานพู่กันกระเบื้องระบายสีเนี่ยก็คือเป็นตัวชิ้นงานของกระเบื้องนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ เป็นกระเบื้องสีขาวนะครับ แล้วก็เพ้นด้วยลวดลายต่างๆ การออกแบบที่น่าสนใจเยอะมาก มีชุดกระปุกเกลือพริกไทยด้วยนะครับ มีที่ใส่ไม้จิ้มฟันด้วยนะครับ ลายน่ารักมาก แล้วก็มีตลับทรงแปดเหลี่ยมด้วยนะครับ เราสามารถใส่ของหรือว่าเป็นเศษสตางค์ก็ได้ครับ ใส่ลงไปในตัวภาชนะเนี่ยนะครับ ลายน่ารักครับ นอกจากงานกระเบื้องระบายสีนะครับ ก็จะมี งานไม้ด้วยนะครับ งานไม้ก็น่ารัก อย่างงานไม้เนี่ยช่างก็จะเพ้นลงไปบน ผิว มีทั้งแท่นเสียบปากกาทรงเหลี่ยม เชิงเทียนก็มีนะครับ เชิงเทียนก็น่ารักครับ มีแท่นเทปด้วยนะครับ <laughs> ลายน่ารักมากลายกรุบกริบของเหล่านี้เนี่ยสามารถซื้อไปฝากเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะครับ วันนี้เราพาชมหลายงานเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานลวดลายบนแก้วนะครับ งานลวดลายบนแก้วเนี่ยสวยมากนะครับ พี่ปอเคยทางมูลนิธิเนี่ยก็มีสนับสนุนมานะครับ แล้วก็เอาไปมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นสวัสดีปีใหม่ตามเทศกาลอย่างเงี้ย ตัวแพ็กเกจที่ใส่กล่องก็เป็นกล่องผ้าไหมอย่างดีนะครับ สวยมากครับ ราคาถ้าเปรียบเทียบจากราคาแล้วเนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับ เราจะเห็นลายแก้วน่ารักน่ารักนะครับ ก็จะมีทั้งแก้วทรงเตี้ยนะครับ ก็มีแก้วทรงสูงแก้วไวน์หรือแก้วแชมเปญก็มี เราพาไปดูงานเครื่องหนังบ้างนะครับ งานเครื่องหนังนี่มีกระเป๋าสตรีน่ารักน่ารักนะครับ ลวดลายหลายแบบ ก็จะมีการออกแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มีกระเป๋าสะพายด้วยนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหูหิ้ว มีหลายแบบเลยครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถไปชมได้ที่มูลนิธิสายใจไทยได้เลยครับ เรามาดูงานตัดเย็บกันบ้าง ก็มีเป็นผ้าไหมก็มีนะครับ แล้วก็มีผ้าลายสวยๆหลายหลายแบบเลยครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ จริงๆสินค้าของมูลนิธิเนี่ย น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าแบรนด์หรือว่าสินค้าที่มีในท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถช่วยกันสนับสนุนได้นะครับ ซื้อไปเป็นของฝาก แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดก็ได้ครับ เป็นของขวัญในเทศกาลสำคัญสำคัญ ผ้าไหมเนี่ยงานประณีตเลยครับ งานละเอียดงานสวยครับ เรามาดูงานไม้กันบ้างนะครับ เวลาเพ้นออกมาบน แม้แต่ถาดธรรมดาเนี่ยนะครับ พอเพ้นขึ้นมานี่โอ้โห หรูหรามากครับ แล้วดูนะครับถาดนี่ ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ กว่าจะได้แต่ละถาดแต่ละถาดนี่ก็ใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะ paint ขึ้นมาเพราะเป็นงาน handmade นะครับ ไม่ใช่งาน mass ทั่วไปด้วยสำหรับวันนี้นะครับเพจเด็กวัด and The Temple Dog นะครับ ก็มีสินค้ามูลนิธิมาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ แล้วก็เราจะแจกฟรีนะครับ ร่วมกิจกรรมกันเพียงทำตามกติกาท้ายคลิปนะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันประชาสัมพันธ์มูลนิธิสายใจไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุก ๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ